ถ้าเราเป็นคนชอบคิดมากทุกข์กับเรื่องเก่าๆหรือ เรื่องอนาคต มีวิธีหนึ่งที่ทำให้เราเนี่ยอยู่กับปัจจุบันได้ดี มีสติได้มากขึ้นต่อให้เราอยู่ที่ทำงานอยู่ออฟฟิศ อยู่บ้าน อยู่กับใครก็แล้วแต่นะก็ทำได้ คือกายคตาสตินั่นเองครับฝึกอยู่กับร่างกายของเราหรือฝึกอยู่กับกายอยู่กับปัจจุบันนั่นเองครับก็คือวิธีการดื่มน้ำนั่นเองครับ วิธีง่ายๆลองทำความรู้สึกในขณะที่เรากำลังจะดื่มน้ำเวลาเรายกมือขึ้นมาเนี่ยพยายามทำความรู้สึกว่าเรากำลังยกมือขึ้นยกหนอ จับ หมุน หมุนหมุนหมุน หมุน ยก ลง ยกมาอ้าเวลาเราอ้าก็กำหนดในใจอ้าแล้วก็ ในขณะที่เราดื่มในขณะที่เรากลืนลงไป เราจำได้ไหม เรากลืนไปกี่ครั้ง ถ้าเรารู้ว่าเรากำลังกลืนกลืนหนอ กลืนหนอ เราจะรู้ตัวว่าเรากลืนไปกี่ครั้ง เขาเรียกว่าตามดูตามรู้อาการการเคลื่อนไหวของร่างกายเรา เมื่อเรารู้ว่าเราทำอะไรอยู่ช่วงนั้นเราก็จะอยู่กับตัวเองถ้าเราชำนาญมากขึ้นเราจะเห็นความคิดของตัวเองวิ่งไปวิ่งมาบางทีมันก็ไปอยู่กับอนาคตบ้างไปอยู่กับอดีตบ้าง ถ้าเราหลุดแบบนั้นไปแสดงว่าเราไม่ได้ตามดูตามรู้การกลืนน้ำการกินน้ำของเรานะ กลับมาอ๋อกลืนอยู่นะตอนนี้เรากลืนอยู่นี่คือการอยู่กับปัจจุบัน ยกมาปิด หมุนหนอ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  ลงอ่าง่ายๆเลยครับลองเอาไปใช้ดูนะครับวิธีง่ายๆสามารถใช้ได้ทุกอิริยาบถเลยไม่ว่าจะทำอะไรก็กำหนดไปตามอาการการกำหนดนี้เขาเรียกว่ากำหนดสติ มันเป็นแค่เทคนิคง่ายๆครับมันเป็นอุบายเพื่อทำให้จิตใจเราเนี่ยอยู่กับปัจจุบันได้ดี แต่หลักความเป็นจริงเนี่ยพระพุทธเจ้าเองท่านสอนให้รู้ตามความเป็นจริง ถ้าเรากำหนดได้เก่งขึ้นชำนาญขึ้นเราก็ไม่ต้องท่องก็ได้ ไม่ต้องบริกรรมใช้วิธี รู้สึกเอาว่าเราทำอะไรอยู่ มันจะเห็นได้ชัดก็ต่อเมื่อเราหลับตานะเราลองหลับตาเราจะรู้สึกว่ามือเรากำลังเปิดอยู่เนี่ยมือมือเรากำลังหมุนหมุนเราก็รู้ ยกขึ้น วางเนี่ยเรายกขึ้นเราก็รู้ตัวครับมันจะรู้ได้ชัดขึ้น ถ้าเราเดินก็ให้รู้ว่าเราเดินนะ กำหนดได้ทุกอย่างเลยครับถ้าเราทำบ่อยๆเราก็จะอยู่กับร่างกายของเราอยู่กับกายคตาสติอยู่กับฐานกายหนึ่งในสติปัฏฐานสี่นั่นเองครับสติปัฏฐานสี่พระพุทธเจ้าตรัสว่าถ้าเราเจริญอยู่อย่างต่อเนื่องไม่เกินเจ็ดวันเจ็ดเดือนเจ็ดปีเราจะบรรลุธรรมขั้นใดขั้นหนึ่ง เช่นกันครับอยู่กับลมหายใจ หายใจเข้าหายใจออกอานาปานสติ นี่ก็อยู่กับกายเหมือนกันนะครับอยู่ในกายคตาสติเหมือนกัน อยู่ส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกายเนี่ยเขาเรียกว่ากายคตาสติครับใครที่ทุกข์อยู่ใครที่กำลังเศร้าหรือคิดมากเนี่ยแสดงว่าคุณไม่อยู่กับปัจจุบันคุณไม่ได้ รู้อยู่ว่าคุณทำอะไรอยู่ในขณะนี้ตอนนี้ ถ้ากินข้าวเราต้องรู้ว่าเรากิน เคี้ยวหนอเคี้ยวหนอครับ